หมู่บ้านปอบผีฟ้า หมู่บ้านผีปิดตาย ภาค3นนท์โอมและเอมออน กำลังเกิดความสับสนอยู่ว่า พวกเขาจะขอความช่วยเหลือจากพระไกร ซึ่งเป็นพระธุดงค์หนุ่ม ผู้เปี่ยมไปด้วยอิทธิฤทธิ์หรือไม่ แม้ว่าในตอนนี้ปอบพระจะกลายเป็นร่างที่ยืนนิ่งอยู่กับที่เพราะคาถาณจังงังแล้วก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังหวาดระแวงเกรงว่าพระไกรจะเป็นผีปอบจำแลงกายมาอีกตน อยู่ที่พวกโยมจะตัดสินใจก็แล้วกันนะ อาตมามีเวลาไม่มากนัก ต้องธุดงค์ต่อ แล้วปอบพระตนนี้แหละครับจะหยุดการเคลื่อนไหวอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ก็คงไม่เกิน7 วันหรอกโยม เพราะอาตมาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเขา เพียงแต่ไม่อยากให้เขาทำบาป และไม่อยากให้พวกโยมต้องเกิดอันตราย ถ้าพวกเราไม่ไปกับหลวงพี่ในตอนนี้เราหาทางออกไม่ได้ อีก7 วันพวกเราต้องโดนมาเล่นงานแน่
ฉันว่าพวกนายตัดสินใจไปกับหลวงพี่เถอะนะ ฉันเชื่อว่าหลวงพี่น่าจะเป็นพระที่ดี
เธอต้องไปกับพวกเราด้วยนะเอมออนเธอจะอยู่ที่หมู่บ้านปอบผีฟ้าไม่ได้
ฉันกลัวว่าจะเป็นตัวถ่วงให้พวกนายมากกว่านะสิ
แต่อยู่ที่นี่มันอันตรายปอบสองพ่อลูกคำปันกับคำล่าก็แค่บาดเจ็บ ถ้ามันฟื้นตัวดีแล้วเธออาจจะโดนเล่นงานก็ได้นะ ไปกับเราเถอะนะเอมออนพวกเราเนี่ยจะดูแลและปกป้องเธอให้ดีที่สุด เอมออนรู้ดีว่าหากตัวเธอต้องออกจากหมู่บ้านปอบผีฟ้าไป พลังของเธอจะอ่อนลงเรื่อยๆ เพราะปอบผีฟ้าที่แฝงในร่างของเธอจะต้องกินเลือดกินเนื้อเธอ ทำให้เธอต้องเสียชีวิต แต่ถ้าโชคดีอาจจะมีวิธีที่ทำให้เธอรอดชีวิตได้ เอมออน จึงตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้าพร้อมกับนนท์และโอม ทั้งสามเดินตามพระไกรออกไปทางด้านหลังหมู่บ้าน ซึ่งเป็นกำแพงที่มืดมิด ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ พระไกร ร่ายคาถาเป่าใส่ ทำให้กำแพงหมอกสีดำนั้นจางไป ทั้งหมดจึงรีบเดินตาม แต่อยู่ๆไม่ทันไร ก็เกิดเหตุไม่คาดคิด เมื่อปอบพระที่พระไกรสะกด กลับปรากฏตัวขวางทางเอาไว้ พระไกรก็ตกใจไม่แพ้กัน ไม่คาดฝันว่าคาถาณจังงังจะหมดฤทธิ์เร็วถึงเพียงนี้
ไม่ต้องตกใจไปหรอก ที่อานุภาพของคาถาใช้ได้แค่ไม่ถึงวัน เพราะเราคืออาจารย์ของท่านไงล่ะ จำเราไม่ได้หรือ พระไกร
ปอบพระร่างใหญ่ย่อตัวลงให้เท่ากับคนธรรมดา รูปร่างหน้าตากลับคืนมาเป็นพระรูปเดิม พระไกรเริ่มจำได้ ว่าท่าน คือหลวงพ่อเพียง เป็นครูบาอาจารย์ของท่าน สมัยที่ท่านบวชใหม่ๆนั่นเอง
คาถานะจังงัง ข้าเป็นคนสอนท่าน ข้าก็ต้องรู้ทางแก้ เพียงแค่สวดย้อนกลับคาถาก็ถูกแก้แล้ว
นี่หลวงพ่อเพียงจริงๆสินะ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าหลวงพ่อจะกลายเป็นปอบ
ข้าเล่นวิชาอาคมมากแต่ข้าก็พอใจ ที่ข้าเป็นแบบนี้
ผมว่าหลวงพ่อหยุดเถิดอย่าทำบาปอีกเลย
ข้าไม่หยุด ท่านนั่นแหละที่ควรหยุดถ้าท่านไม่หยุดข้าก็จะกำจัดท่านอีกคน
ปอบพระขยายตัวให้ใหญ่ขึ้น กำลังจะจับนนกับโอมกินเป็นอาหาร แต่พระไกรได้มาขวางเอาไว้ ปอบพระโกรธมากที่ลูกศิษย์คิดจะต่อกรกับครู จึงร่ายคาถาเพื่อสาปพระไกรให้กลายเป็นหินไปตลอดชีวิต พระไกรจึงเสียท่าให้กับปอบพระ ร่างของท่านยืนแข็งทื่อเป็นหินอยู่กลางป่า ทำให้ไม่มีใครคอยช่วยเหลือทั้งสามคนอีกแล้ว พวกเขาพากันวิ่งหนีผีปอบพระอย่างทุลักทุเล โดยเฉพาะเอมออนที่ร่างกายอ่อนล้าลงมาก เธอวิ่งตามเพื่อนไม่ไหว ทรุดลงทันที ปอบพระได้โอกาสจึงใช้เอมออนต่อรองกับนนและโอม
ถ้าพวกเอ็งไม่มาให้ข้ากินเป็นอาหาร นางผู้นี้ก็จะตายทันที
ปล่อยให้ฉันตายเถอะ พวกนายหนีไป
ผีปอบพระใช้พลังรัดร่างกายของเอมออนไว้ เอมออนเจ็บปวดทรมานมากจนกรีดร้องลั่นป่า แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่ออยู่ๆมีดวงไฟสีส้มลอยพุ่งออกมาจากป่า กระแทกเข้าใส่ผีปอบพระ ทำให้มันล้มลง มนต์อาคมที่รัดร่างของเอมออนไว้ก็คลายออกทั้งหมด แล้วอยู่ๆดวงไฟสีส้มก็กลายร่างเป็นแม่ชีผู้หนึ่ง
แกเป็นใคร กล้าดียังไงมาทำร้ายข้า
เสียงกรีดร้องของหญิงผู้นี้ ทำให้เราทนไม่ได้ ต้องออกมาปกป้องเธอ
แกคิดเหรอว่าเป็นแค่แม่ชีจะจัดการข้าได้
ปอบพระร่างใหญ่ รวบรวมพลังของตน แล้วกำดินขึ้นมา เป่าเสกคาถาใส่ดินขว้างใส่ร่างแม่ชี เกิดไฟลุกไหม้ที่ร่างของแม่ชีจนร่วงลงกับพื้นกลายเป็นกองขี้เถ้า ปอบพระหัวเราะสะใจได้ไม่นาน แต่อยู่ๆกองขี้เถ้านั้นก็รวมร่างขึ้นมาใหม่เป็นแม่ชีคนเดิม
นี่มันอะไรกัน วิชาไฟนรกของข้าทำอะไรแกไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ
ถึงไฟจะไหม้ร่างของเราจนเหลือแต่เถ้าถ่าน แต่เราก็ใช้วิชารวมร่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
ปอบพระเจ็บใจมาก จึงรวบรวมมนต์ดำของตนที่มีอยู่ทั้งหมด จนเกิดพลังมหาศาล มันปล่อยมนต์ดำพุ่งเข้าใส่ร่างแม่ชี แม่ชีรู้ทัน ใช้พลังของตนต้านทานเอาไว้ ผลักมนต์ดำของปอบกลับไปอย่างรุนแรง ในที่สุดร่างปอบพระจึงระเบิด เหตุการณ์สงบลงแล้วทั้งสามคน กราบขอขอบคุณแม่ชีที่ช่วยเหลือชีวิต หากแต่พวกเขาก็ยังเป็นห่วงพระไกรที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน จึงขอร้องให้แม่ชีไปช่วย แต่แม่ชีปฏิเสธ เพราะแม่ชียังไม่สามารถแก้คำสาปของปอบพระได้ ขณะที่แม่ชีได้เห็นสภาพของเอมออน ที่กำลังหมดเรี่ยวแรง ก็รู้สึกสงสารเห็นใจ จึงเอ่ยปากที่จะช่วยเหลือเอมออนให้พ้นจากภัยของปอบผีฟ้า เพราะตอนนี้ปอบผีฟ้าในร่างของเอมออน กำลังกัดกินเลือดเนื้อของเธอ เนื่องจากมันขาดอาหารมานาน แม่ชีได้พาเอมออนและสองหนุ่มไปพักในถ้ำที่เธอใช้บำเพ็ญภาวนา แม่ชี ทำน้ำมนต์พรมทั่วร่างกายของเอมออน พร้อมนำไปให้เอมออนกิน จากนั้นจึงทำพิธีไล่ปอบผีฟ้า ปอบผีฟ้าทนไม่ไหว ออกจากร่างของเอมออนทันที มันเป็นควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากร่างของเอมออน แม่ชีสาดน้ำมนต์เข้าใส่ แต่ปอบผีฟ้ามันยังฮึดสู้ พุ่งเข้าใส่แม่ชีอีกครั้ง จนร่างของพวกเขาทั้งคู่หายไป แล้วทุกอย่างกลับเงียบไปหมดอย่างน่าประหลาด นนท์กับโอม รีบเข้ามาช่วยเหลือเอมออนเอาไว้ แต่ชีพจรของเธอกลับไม่เต้นซะแล้ว ทั้งสองเสียใจมากคิดว่าเอมออนเสียชีวิต แต่เพียงไม่กี่นาที เอมออนก็ลืมตาขึ้น เอมออนเธอยังไม่ตาย พวกฉันดีใจมากนะเอมออนที่เธอกลับมาได้ เอมออนยังรู้สึกงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น หากแต่ร่างกายของเธอมีความเปลี่ยนแปลงไปมาก มันเปี่ยมไปด้วยพละกำลัง ไม่อ่อนแรงเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เอมออนจึงชวนสองหนุ่มรีบออกไปจากถ้ำแห่งนี้เพราะเกรงจะเกิดอันตราย ไม่รู้ว่าปอบผีฟ้ากับแม่ชีหายไปไหนกันแน่ ทั้งสามรีบพากันเดินข้ามป่าข้ามเขา เพื่อไปให้ถึงหมู่บ้านของตนโดยเร็วที่สุดแต่เส้นทางที่ยาวไกลทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าจึงพากันนอนพักเอาแรงที่กลางป่า กลางดึกสงัด นนท์และโอมได้ตื่นขึ้นมา เพราะมีแสงสว่างจ้าแยงตา ทำให้พวกเขาลืมตาขึ้นมา ก็ทำเอาแทบช็อก เพราะตรงหน้าเป็นผีกระสือที่มีแต่หัวกับไส้ กระสือตนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน คือเอมออนนั่นเอง เป็นไปได้ไงอะจากปอบผีฟ้าเป็นผีกระสืออย่างนั้นเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ผีกระสือเอมออนตวัดลิ้นไปมาแสดงความหิวโหยอย่างหนัก แล้วพุ่งเข้าใส่สองหนุ่ม ทันใดนั้น ปรากฏร่างของพระไกรมาขวางเอาไว้ ท่านเป่าคาถาไล่กระสือจนหัวกระสือลอยย้อนกลับไปเข้าร่างเอมออนเหมือนเดิม สองหนุ่มรีบไปดูร่างของเอมออนที่นอนสลบ แต่กลับปรากฏควันสีดำออกจากตัวเธอ กลายเป็นแม่ชีที่เคยช่วยเหลือพวกเขานั่นเอง ตอนนี้แม่ชีหน้าตาประหลาดไม่เหมือนเดิม มีเขี้ยวแหลมยาว ดวงตาเป็นสีแดง อย่าบอกนะว่าแม่ชีเป็นผีกระสือ
ข้าเป็นพญากระสือ ร่างของหญิงผู้นี้ยังมีประโยชน์กับข้า เพราะข้าจะใช้ร่างของมันกลับไปที่หมู่บ้านปอบผีฟ้า แล้วกินพวกมันให้หมด พวกเจ้าน่าจะดีใจนะ
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเอ็มออนหลุดพ้นจากปอบผีฟ้าแต่กลับต้องมาเป็นร่างให้กับผีกระสือ สองหนุ่มเกิดความทุกข์ใจ มองร่างของเอ็มออนที่หมดสติด้วยความเป็นห่วง เหมือนวิบากกรรม ที่ทำให้เอ็มออนต้องหนีเสือปะจระเข้ พวกเรา จะไม่ยอมให้เอ็มออนต้องกลายเป็นร่างของผีตนไหนอีก ตอนนี้ทั้งสองหนุ่ม ไม่ได้กลัวผีอีกแล้ว พวกเขาต้องการปกป้องเอ็มออน และทำให้เอ็มออนกลับไปเป็นคนปกติ สองหนุ่มเข้าไปขวางเอาไว้ไม่ให้แม่ชีผีกระสือเข้าร่างของเอ็มออน แม้จะต้องตายก็ยอม แม่ชีผีกระสือกำลังจะพ่นน้ำลายใส่ พระไกร ได้เข้ามาช่วยเหลืออีกครั้ง เขาใช้กสิณลม พัดเอาน้ำลายของกระสือหายไป กระแสของกสิณลม พัดวนรอบแม่ชีผีกระสือ ทำให้เกิดอาการอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แล้วมัน จึงล้มสลบไป ขณะที่เอมออนกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง นนท์และโอมดีใจมาก ทั้งสามได้กราบขอบคุณพระไกรที่มาช่วยเหลือเอาไว้อีกครั้ง หลวงพี่ถูกสาปเป็นหินอยู่นี่ครับแล้วทำไมตอนนี้ถึงมาช่วยพวกเราได้อะ โยมดูดีๆสิ ร่างของอาตมาเป็นเพียงแค่กายทิพย์เท่านั้น ทั้งสามมองดูชัดๆก็พบว่า ร่างของพระไกร มีลักษณะโปร่งแสงไม่เหมือนคนปกติ แล้วทำไมท่านถึงไม่หายจากคำสาปนั่นล่ะครับ ทั้งๆที่ปอบพระก็ได้สลายไปแล้ว อาตมาก็ไม่รู้เช่นกัน ปอบพระอาจจะยังไม่สลายไปจริงๆก็ได้ ปริศนาจากคำพูดของพระไกร ทำให้ทั้งสามเกิดความกังวล หากแต่เมื่อเหตุการณ์สงบแล้วกายทิพย์ของพระไกรก็กลับไปอยู่ในร่างหินเช่นเดิม นนท์โอมและเอมออนคิดดูแล้วว่า หากพวกเขาจะเดินทางต่อก็คงไม่สบายใจนัก เพราะพวกเขาอยากจะช่วยพระไกรให้พ้นจากคำสาป เพื่อเป็นการตอบแทนที่พระไกร ได้ช่วยชีวิตของพวกเขาไว้หลายครั้ง พวกเขาจึงตัดสินใจเดินย้อนกลับไปในจุดที่พระไกรโดนสาปให้กลายเป็นหิน ระหว่างนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อแม่ชีผีกระสือใช้พลังเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ ถอดหัวออกพุ่งชนร่างของพระไกรที่เป็นหินด้วยความแค้น ทั้งสามตกใจมากไม่คิดว่าแม่ชีจะมีแรงแค้นถึงเพียงนี้ แล้วเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป หากอยากรับชม พิมพ์คำว่ารอตอนต่อไปไว้ได้เลยนะครับ ถ้าคนรอดูเยอะจะรีบทำให้ได้รับชม Comment กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ